ต่อไปแล้วก็มาเขียนวิธีการเดินท่อ ใต้พื้นเนาะใต้พื้นสมมติอันนี้เป็นเขียนง่ายๆเลยเป็นคานขึ้นมาคานขึ้นมาสัก คานสัก45เซน450 enter เข้าไปคานมีความยาวฟื้ประมาณนี้คานเนาะนี่คานนี่คาน ปึ๊บ double click 3หนแล้วก็ make group คานห่างกันเท่าไหร่คานสัก อาจจะเป็นคานซอยสัก4เมตรเนาะ 4M enter เข้าไปนะฮะ 4M enter คานห่างกันประมาณนี้ อันนี้เป็นพื้นเป็นพื้นเราเขียนไว้ตรงนี้แหละคือพื้นพื้นต้องนี่คานฝากไว้ที่พื้นหรือจะพื้นฝังไว้ที่คานแล้วก็นี่ อาจจะพื้นฝังไว้พื้น15เซน15 150เนาะ15 50 1 2 1 2 3ก็ make group ไว้เอ๊ะสมมติเราเดินท่อนะก่อนเทคานเนี่ยเราเดินท่อเราจะมีขนาดเท่าไหร่ที่ผมบอกว่าอันนี้ใช้คำสั่ง follow me เราก็เขียนว่าท่อขนาดเราก็เท่าไหร่นี่มา100เสร็จแล้วขึ้นมา100ท่อ PVC นะท่อ PVC อันนี้เราก็ลบไปเนี่ยวิธีการเขียนท่อเนาะ อาจจะเป็นท่อ PVC ที่เป็น45อันนี้ก็เราก็ มันมีเท่าไหร่มันมีท่อ PVC ก็55เท่ากับ100ก็เป็นเส้นผ่านเส้นครึ่งวงกลมก็55 55 enter แล้วก็คลิกหมดเลยคลิกเสร็จก็กด Ctrl ทีนี้ปังแล้วก็กด follow me follow me แล้วแต่เธอ แล้วกดคลิกนี่อีกทีเห็นไหมเป็นท่อ HDPE นะ ได้แล้ว บอกเอ๊ะโค้งสมมติโค้งแล้วทำอยากจะทำเป็นโค้งก็ได้นะสมมติมาสัก150นะ150ต้องไปวัดท่อดูนะ150สมมุติเราทำเป็นโค้ง90ใช่ไหมแล้วก็มา ใส่แล้วก็ มันจะกำหนดให้เราเองเลยแล้วก็ตัดให้เราอัตโนมัติ สมมติเราก็เขียนเหมือนเดิมนะเขียนเหมือนเดิมแล้วก็ช้าๆหน่อย55เนาะ แล้วก็คลิกครอบเลยนะคลิกครอบทางขวานะคลิกครอบทางขวามา เห็นไหมฮะคลิกครอบทางขวาแล้วเกตกดไปแล้วกด Ctrl ทีนึงปักแล้วก็กดนี่มานะ ปักเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นท่อมาเป็นข้องอให้เราใช่ไหมฮะแล้วก็มีขวากรุ๊ปไว้อันนี้ก็กรุ๊ปไว้เห็นไหมฮะ สมมติเราจะเขียนไอ้วงกลมเขียนท่อกันมาอีกแหหน้าน้ำนี้เป็นไงแล้วเขียนท่อกันมาอีกต่อกันมา แล้วกดพูเข้ามานะกดพุทพูอะไรต่างๆ กดพุทพู นี่ท่อเลยมาต่ออีกแล้วกดนี่อีกนะเราก็มือใหม่เราไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปอะไรที่มันยากก่อนเราคิดแบบง่ายๆนะ เราก็ขึ้นมาจากนี่เท่าไหร่นี่22เซนอาจจะขึ้นมาสัก300ขึ้นห้องน้ำเนาะนี่ฮะ แล้วก็1 2 3คลิกก๊อปไว้1 2 3คลิกก๊อปไว้เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ส่วน ไอ้ตัวนี้เราจะทำอะไรอ่ะนี่เราก๊อปมาอีกตัวเราจะทำเวลาเดินท่ออยู่ใต้พื้นเนี่ยเราควรที่จะใส่อะไรครับใส่สแตนเลสนะครับกันเพราะเวลามี hanger นะครับ hanger ไม่ใช่แฮงเหล้านะ hanger support แล้วก็มาทำตัวนี้ไว้แล้วนี่ offset ใช้หมดเลยนี่ offset ใช่ไหม offset แล้วก็ offset เข้ามาสแตนเลสหนาเท่าไหร่หนาสัก2มิล2 enter เข้าไปดึงออกไปเส้นหนึ่งอ่ะสแตนเลสหนาเท่าไหร่หนาสัก3 2เซนครึ่ง25มิล1นิ้วเนาะ1นิ้ว อื่นจำเป็นไหมอื่นไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปดิตัดทิ้งไป ตัดเขียนผิดก็เขียนใหม่ไม่เห็นกลัวเลยใช่ไหม เด็กๆอันนี้เราจะเขียนเป็นแผ่นใช่ไหมเราก็กดเราให้มันตรงนี้เราก็กดลูกศรอยู่บนเนี่ยให้มันระนาบหนึ่งเราจะกด plane ไหนใช่ไหมกด plane นี้แล้วก็กดนี่ใช่ไหม เห็นไหมแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย นะครับ นี่ดึงขึ้นมาแล้วก็โผล่มาไว้นี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ได้แล้วเห็นไหมครับได้แล้วเอาไปใส่เลยสวมใส่แหวนให้เธอ รักจังฮู้เห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไปทุกระยะเท่าไหร่ต้องไปดูสเปคมันว่าเราให้ใส่เท่าไหร่ท่อ4นิ้วน่าจะ1เมตร1เมตร20 1เมตร20ก็ 1,200 ใช่ไหมตามข้อต่อตามจุด weak point ต่างๆก็ต้องใส่ด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวว่าแล้วก็เขียน3ทางไว้สักตัวโกโก้ตัวนี้มาแล้วเอาดึงอันนี้มาทำ3ทางก็ได้นะฮะ3ทางก็ได้3ทางก็ได้ ดึงไปเลยก็ได้ดึง3ทางไว้ตัวก็ได้ปึ๊บแล้วก็ไปเนี่ย ได้3ทางแล้ว เราเขียนบ้านๆไปก่อนนะยังไม่ต้องรีบร้อนไป ไปตามไปที่เราอยากได้เพราะเราพื้นฐานเราไม่แน่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำงานค่อนข้างจะ นั้นทำงานค่อนข้างช้านะฮะ พื้นฐานได้แล้วเนี่ยโอ้โห plug-in อะไรก็เราก็ได้หมดอะไม่ยากเลยนะ เปี้ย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 เลย อะไรพูดอะไรมาเข้าหน่อยก็เข้าหูปุ๊บโอ้โหเข้าทางหมดเลยตอนนี้สบายมาก เห็นไหมใช้คำสั่ง control นะ control สำคัญมากเลย control แล้วทำกรุ๊ปเสร็จแล้วก็หมุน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 อย่างเงี้ยนะ เข้าแล้วเนี่ยห้องน้ำตรงนี้จำเป็นไหมจำเป็นที่ต้องใส่ไอ้ตัวซับนั้นไหมตัวนี้โอกาสที่มันจะหักก็มีใช่ไหมฮะตัวนี้ควรที่จะมีใส่ในตัวหนึ่งฮะ ใส่ในตัวแล้วก็ เนี่ยคำสั่งพื้นฐานเนาะพื้นฐานลองใช้กันดูเนี่ย ปึ๊บ ใช้ให้เป็นอาชีพ ค่อยๆจินตนาการไป เห็นไหมครับ มีจุดของมันอยู่ แล้วตัวนี้มัน เราต้องใส่ตัวนี้ด้วย ตรงนี้ก็ต้องใส่ตรงนี้ก็ต้องใส่ฮะตรงนี้ต้องใส่ซะ กันแตก เห็นไหมครับว่าเวลาเทปูนเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเทลีนนะเทลีนเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็น ตรงนี้เราเป็นลีนทั้งหมดเป็นลีนนะ เทลีนเสร็จ คลิกขวา มองไม่ค่อยเห็นแล้วเรามาใส่สีซะหน่อยใส่สี ใส่สีก็อาจจะเป็นสีสักสี เลื่อๆใช่ไหมสีเลื่อๆสีเขียวๆสีเขียวเสร็จปุ๊บเราก็มาตั้งค่าให้มัน จางๆหน่อยให้มองเห็นข้างล่างหน่อย เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นยากเลยนะคะนี่พื้นฐานเลยสนุกมากเห็นไหมเดินท่อแล้ว เราวางที่ลีนเสร็จปุ๊บ นี่เขาก็ลงเหล็กกันตอนเนี้ย ลงเหล็กเห็นไหมครับ เขาลงเหล็กแล้วสมมติลงเหล็กเนาะลงเหล็ก สมมุตินะ แอดเท่าไหร่แอด150คูณด้วย5เส้นโอ้ไปแล้ว50คูณ5ฮะ ไม่ยากเลยใช่ไหมบอกโอ้ยสบายเลยเขาบอก สอนอะไรก็ไม่รู้ ง่ายจังใช่ไหม ไม่สอนนะเขาบอกแนะนำไม่ได้สอนครับเพราะไม่ได้เป็นอาจารย์นะ เวลากดผิดแล้วเราจะกดตัวนี้ออกอะไรเรามือเรากด control แล้วกด shift ตัวหนึ่งแล้วคลิกกลับไปนี่เห็นไหมเห็นไหมเวลาปุ๊บเรากดผิดไปเนี่ย เราจะบอกว่าเอ๊ะจะยกเลิกคำสั่งแล้วกด shift กด control แล้วกด shift นิ้วอะไรก็ได้กด control ก็ shift พร้อมกันแล้วก็คลิกเลยทีหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็กรุ๊ปไว้กรุ๊ปไว้เสร็จแล้วก็หมุน นี่สมมติลงเหล็กแล้วเนาะลงเหล็กแล้ว ปึ๊บคลิกครอบนะโอ้โหคลิกขึ้นคูเลยไหมคลิกครอบ นี่ลงเหล็กแล้วพอลงเหล็กเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวท่อต่างๆเนี่ยอย่าไปสน <laughs> ก็แหวกเหล็กก็หน่อยเนาะแหวกเหล็กก็ โดนท่อนะฮะ ตัวนี้พอใส่เหล็กชั้นล่างเสร็จเนี่ย ช่างเนี่ยที่ดีควรที่จะอะไรควรที่จะพับนะฮะควรที่มาพับไอ้ตัวนี้เลยพับไอ้ตัวไอ้ พับตัวนี้ไว้ในปูนนะพับนี้ไว้ พับนี้ไว้ ปีดพับไว้ เห็นไหมครับ เพื่ออะไรไหมเพื่อแขวนไว้เห็นไหมครับพับไว้เดี๋ยวให้สีซะหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะเอาสีดำดำทึมๆนะกดมา select อย่างเก่า แล้วก็พับ ใส่ไป เห็นไหมครับ เวลาใส่ท่อเสร็จเดินท่อเสร็จเนี่ย ควรที่จะเป็นสแตนเลสเนาะถ้าเกิดสแตนเลสเดี๋ยวนี้ไม่แพงดอกประมาณสักมิลกว่าก็พอละมิลนึงว่าพับขึ้นไป2เส้นก็ได้ พับเป็นตัวยูขึ้นมาก็ได้พับแล้วก็แหวกขึ้นไปเวลาเขาลงเหล็กล่างเสร็จอะ เพื่ออะไรเพราะอีกหน่อยดินทรุดเนี่ยโอกาสท่อหักมีมากเลยนะก็ฝากน้องๆที่เขาเดินท่อเดินอะไรแล้วว่าตัวเทคนิคในการเดินท่อต่างควรที่จะแนะนำช่างด้วยเนาะเราใช้คำว่าวิศวกรนำหน้าเพราะฉะนั้นคำว่าวิศวกรหรือหัวหน้างานต่างๆคือผู้รู้ผู้ที่รู้มากกว่าช่างเพราะฉะนั้นเราหรือช่างคนไหนที่มีพื้นฐานในการทำงานมาแล้วก็อาจจะแนะนำให้กับวิศวกรที่เขาจบมาใหม่ๆด้วยว่าวิธีการทำงานมันควรที่จะเป็นอย่างไรเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่าคิดว่าตัวเองจบมาแล้วต้องเท่ต้องเหนือต้องอะไรไม่ใช่เราต้องเรียนรู้เพราะมหาวิทยาลัยหลักๆก็คือ มหาแปลว่าใหญ่วิทยาแปลว่าแหล่งความรู้ อาลัยแปลว่าสถานที่รวมกันแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยคือสถานที่ที่ให้ความรู้อันยิ่งใหญ่นะเพราะฉะนั้น ก็คือมหาวิทยาลัยชีวิตนะก็ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่มีใครเก่งไม่มีใครดีแต่ว่าคนไหนที่รู้มากกว่าก็แนะนำแล้วมาปรับประยุกต์ใช้อย่าทำเราต้องทำตัวให้เป็นน้ำที่ไม่ล้นแก้วและทำเป็นแค่ เราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาเนาะแล้วเราจะได้ความรู้สวัสดีครับ